สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon TCG Online กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ การ์ดจริงไปแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาเกี่ยวกับการ์ดออนไลน์บ้างนะครับนะครับ
เนาะ
ซึ่ง
เราอยากจะมาเปิดซองกันอีกแล้ว
ใช่ ซึ่งตอนนี้ผมเก็บซองมาค่อนข้างเยอะนะครับ หมดนี่คือ หกสิบสี่ ซองนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เปิด Vivid Voltage เป็นหลักนะครับ
ใช่
วันนี้เราจะมาเปิดเอ่อ Darkness Abyss นะครับ
A bit
Ablaze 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 F อะไรประมาณนี้นะครับอ่า
a blast โอเค
นั่นแหละ เราจะมาเปิดนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ เนื่องจากไอตัว Vivid Voltage เนี่ย ผมไม่มีอะไรต้องการแล้วนะครับ ในนี้ยกเว้นเอ่อ Jirachi Amazing แต่ว่ามันราคามันไม่ได้แรงมากนะครับ เดี๋ยวผมเก็บซองแรกเอา
เนาะ
น่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่ว่าเพื่อน้องๆแล้วเราจะมาเปิดกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ฟ้าจะเหมาอ่า
ใช่
Darkness Abyss
Darkness เอง
ทั้งหมด สามสิบสาม ซอง และที่เหลือเนี่ย ปู่จะเป็นคนเหมาทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดก่อน Cosmic Eclipse
เออ
มีอะไรวะ
จำไม่ได้
Cosmic Eclipse มันคือชุด เอ ดี พี แหละมั้ง
ไอ้นี่ปะไม่ใช่จีไรไม่ใช่จีราจิใช่ปะ
ก็เอ ดี พี ก็ เอ ดี พี ไง
อ๋อเหรอ
ก็ เอ ดี พี ไง
กูยังไม่เห็นสักตัว
เอ ดี พี ไง
ไหน
ไหนคือ เอ ดี พี เอ ดี พี อยู่ไหน นี่ไง ใบที่ห้า
ตะกี้น่าจะมีแบบแลกซองได้เนอะ
แลกได้สองตัวแลกหนึ่งซองเลยตัวนี้
เออ แลกแลกมันไปเถอะนะ
<laughs> เดี๋ยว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 ค่อยไปแลกมันแล้วกันนะ
เออ เออ
โอ้ยซองทีมอัพว่ะ ไม่เห็นนาน อุ้ยแสดงว่าไอ้ลิซาดอนตัวเก่ายังไม่หลุดไอ้นี่เลยเนี่ย standard เลยเนี่ย
นั่นน่ะดิ
แล้วจะเล่นตัวใหม่กันทำไมวะเนี่ย
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัวใหม่ก็ไม่เก่ง
เออตัวเก่าเก่งกว่านะ
มันมัน มันเก่งแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งแบบ
อันนี้เราเพิ่งมีเหรอ
อันนั้นน่ะสิ กูก็เพิ่งรู้
เปิดเปิดมาทั้งเยอะทั้งแยะนี่เพิ่งมีเหรอ
แต่ว่าด้อนใหม่นี่แม่งใช้ไม่ได้อะเวลาติดจี้ก็แบบ
โว้โว้โว้ เออมันติดช้านะ
ติดช้าสำหรับถึงจะบอกว่าสองจี้ก็
ถึง ถึง เออถึงแม้จะใช้ Welder ติดทีเดียวก็เหอะแต่ว่าบางทีแล้วมันต้องหาลูกอมลูกอมอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ
นั่นน่ะสิ
โหซองเก่าๆนี่มันเปิดแล้วมัน ชื่นมื่นเหลือเกิน
ชื่นอะไรคือชื่นแล้วก็มืด
นี่ตอนนี้นะครับ ราคามิวทรี ขึ้นจากตอนแรกสิบแปดตอนแรกสิบกว่าซองไว้สิบหน่อยๆแล้วขึ้นมาเป็นสิบกลางๆแล้วตอนนี้ขึ้นไปเป็นสิบแปดซอง
เออ
Vivid Voltage แล้วเว้ย
นั่นน่ะสิ
เออแล้วก็ไม่ใช่สิบแปดพี่ฟูอะขายไปตอนสิบเก้าซองเว้ย
อ่ะอ่ะ
ตอนนี้ยี่สิบสี่แล้ว
แม่ง
ราคามิว เอ เอ เนี่ยมิวเออไม่ใช่มิว เอ เอ มิวธรรมดาเนี่ยมิว
มิวธรรมดาสิ
มิวทีเนี่ยแหละ
เมื่อกี้ถ้าเปิดมาคุยเรื่องมิวนะแบบมิวมิวโผล่มาอะไรเงี้ยให้ชื่นใจอย่างเงี้ย
นี่ไงล่ะครั้งที่แล้วเราก็เพิ่งเปิดได้ไปเราก็ไม่ละโมบไง
โอ้
นี่เปิดซาเชียนอีกตัวดีกว่านะครับ
เออ น่าสนใจ ไม่กัน
แต่ซาเชียนไม่น่ามีราคานะตั้งแต่มันเอามาแจกแบบปั๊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 บรัวๆกันเนี่ย
น่าสิ แจกเก่ง
เออมันแจกมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับช่วงตอนที่เขามีแข่งเวอร์แบบออนไลน์อ่ะเออมันแจกไป
เนาะ โอ้
นี่
ไม่
เชี่ย
เดี๋ยว ไม่เอา
โอ้โห เชียสีทองมันเลย
ไหนบอกว่าชาเชียนกูไม่มีสามความสำคัญแล้ว
เดี๋ยวนะมันเทรดได้ป่าวะเทรดไม่ได้ด้วย
อู้
โอ้ โอ้โหเทรดไม่ได้
ปากจูมาแล้วกันอู้
อยากบอกว่าเรามีตัวธรรมดาหนึ่งเว้ยแล้วก็ เอส อาร์ สองแล้วก็เมื่อกี้ลุงอีกหนึ่ง
เออ
เข้มข้น
ไหนบอกว่าซาเชียนไม่มีความสำคัญไง
ไม่ ไม่รู้มันเหลือตัวให้เทรดหรือเปล่าเนี่ย
แล้วสำคัญมึงออกมา
เออ
ขนาดนี้พอมึงบอกไม่สำคัญปุ๊บมันออกมาแบบ
ใช่
รุนแรง
ใช่
สีทอง
เนี่ยเดี๋ยวดูนะบนนี้บอกว่าเราไม่ต้องการแล้วนะจิราชิ
อืม
Amazing เดี๋ยวแม่งออกเดี๋ยวดูนะ
เนี่ย
สิบสี่ซองอ่ะเดี๋ยวแม่งมาจิราชิ Amazing เนี่ย
กูว่า กูว่ามันก็ต้องมาบ้างเหรอวะเรา
เนี่ยไอซองเนี้ยเราก็บ่นว่าอะไรนะไม่เอาแล้วดากะเพราเดี๋ยวดูนะ
เยอะขนาดกะเพรามันก็โผล่
เดี๋ยวก็ดากะเพรามา
อืม
นี่ไงมันมันมันคงได้ยินเราแล้วว่ามันบอกไม่ให้แล้วทำเป็นบ่นให้ให้ซาเชียนไปตัวหนึ่งแล้วพอละ
เออ เออพอแล้ว
นี่ไงพอแล้วจริงๆด้วย
เออ เราบอกเอาเอากระลออวนไป
เนี่ยสิบ สิบสี่ซองสิบสี่ซองต้องมีอะไรดีๆแล้วเฮ้ยนี่เมื่อกี้เปิดมา
เออ
เท่าไหร่แล้วเนี่ยปลาเข้าไปเยอะมากนะ
เยอะแล้ว
เพิ่งได้ไปตัวเดียวแต่ว่าของทองเลยนะ
ทองเลย
คือยิ่งใหญ่เลย
ทองแท้
นี่ไง
โอ้โห
ไม่ครบก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตัวเนี้ย
เออ
เอาแม่งขึ้นปกเลย
เอาให้มันขึ้นปกไปเลยให้มันรู้กันไป
โอ้โห
โอ
เป็น้ไง
ให้กูเล่นเลยไหม
สองสองตัวแล้วเป็นไงเปิดสองซองสองตัวเป็นไงเข้ม
เออ เปล่า กูหมายถึงว่าให้กูเล่นเลยไหมไอตัวอย่างเงี้ย
นี่ไงตัวนี้เทพตัวนี้เทพ
เออ เออ
แต่นี้เราเปิดไปเยอะมากนะแทบไม่เจอของใหม่เลยดูดิ
น่าสิมันจะไปเจอได้ยังไง
เนี่ยเรา ยังก็ยังมีนิวนะนี่นิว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 
เนี่ย ก็มันเป็นฟอยล์ปะ
ใช่แต่ว่าใบปกติก็มีเยอะแล้วนะครับ
เออ
เฮ้ยมันต้องมีวี
แกลองคิดดู
Amazing นี่ไงลีออน
เออ
Amazing มันต้องอยู่ใบก่อนอ่าอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเปิดใบสุดท้ายก่อนนะถ้ามันมีความความสองอันนะ
ใช่ นั่นความความ
เพราะว่า
ความความอิสง่ายไงอุ้ย
เพราะว่าถ้ามีความความสองใบเนี่ยเราไม่ได้อยากลุ้น V V Max นะครับเราอยากได้จิราชิ Amazing นะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะพอพูดแบบนี้อ่าฮ่าเป็นไง
โอ้โห มันบอกให้กูเล่นเถอะเล่นกูสิ
เป็นไงเป็นไงมาเยอะนะ
เยอะนะ
สี่ตัวแล้วนะสี่ตัวแล้ว
แต่กูไม่เข้าใจอย่างเดียว พอกูบอก
เมื่อกี้ที่นับนับกันพี่ฟูเปิดสามสิบเอ็ดซองเนาะ
เออ
สามสิบเอ็ดซองนี่พี่ฟูได้ไปสี่
สี่ตัว
เออสี่แล้ว
และเสร็จของทองด้วย
อือ เอ
โอ้
อเป็นไงออฟตระกูลทองเป็นไง
โอ
ห้าอย่างแล้ว
้ ใช้นี่ด้วย
ใช้นี่ด้วยเป็นไง
ไม่ธรรมดา
ผมนี่มันเข้มข้น
ใครมันจะไปธรรมดาโอ้
นี่หกใบเป็นไง
นิวด้วยนะไฟแอร์
เออแลกได้ไหมนะเมื่อกี้
เอ ได้ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ออฟสกูลก็แลกได้เด็
ใช่
เยสเทด
ทำไมของนายมันดีจังวะ
เอ้ยเอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้อะไรจาก Vivid Voltage อยู่ดีนะ
เออ
อะไรก็ไม่รู้นะอิราชิเมซิ่งกูเนี่ย เมซิ่งซองไทยอ๋อเหลือเหลือสองซอง
อะไรนะ ต้องบอกว่าจิราจิ Amazing บอกไม่ต้องมีหรอกกูให้หมดแล้วเนี่ย
กูเปิดจนหมดแล้วเนี่ย
อืม
accept dot ซองสุดท้ายแล้วอะ G Amazing
เออ The best Amazing
G Amazing อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดนี้ก่อน
เฮ้ย เอ๊ะ
G Amazing G Amazing ไม่น่ามีคนเยอะขนาดนี้ มาจัดเลยสามสิบสามซอง
มา
ลุยซองนี้นะครับดูหน้าปกก็รู้แล้วมุเกนไดนา
ใช่
นะครับแล้วก็โคแบทนะครับ
โคแบท
และก็เหล่า Mad Party ทั้งหลายนะครับจะอยู่ในซองนี้นะครับ
เออ
ถ้าน้องๆที่อยากเล่น Mad Party
ตัวเมื่อกี้ยังไม่เคยมีหรือไงวะ
เฮ้ยเราจะน็อกเนตอบิทเราเปิดน้อย
หรอ
เออ ดี เอ เราเปิดน้อยมากนะ ไม่ไม่มี Amazing
เอาเหรอ
ไม่มีไม่ต้องลุ้นอย่างนั้น
เอาเหรอ
คือ Darkness Abyss อะตอนนั้นเราแบบเหมือนกับว่าเราเล่นการ์ดจริงหนักเนี่ย
อ่ะอ่ะ
เราก็ไม่ค่อยได้เล่นออนไลน์พอเราไม่เล่นออนไลน์ปุ๊บมันก็เลยไม่มี
โอ้
นี่ไงดอนวีแม็ก
วีแม็กมีเพิ่งมีตัวเดียวเนี่ย
แต่ว่าดอนวีแม็กไม่เก่งหรอ
เปล่าถ้ามันเป็นการจริงนะกูรวยไปถึงไหนเลย
เออ รักการ์ดจริงก็ไม่รวยวีแม็กธรรมดา
เออ
ต้อง เอส อาร์
ต้องแบบใช้นี่เลยป่ะ
ใช่ต้องแบบ shiny
สวรรค์หน้า
สวรรณาเบิร์ดคิปเปอร์นะครับ
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
จริงเราก็เปิดไปไม่เยอะนะชุดนี้เปิดไปถึงร้อยสอง
เนี่ยโคโรบีมันโผล่มาแล้ว
อือ แล้วเนี่ยถ้าสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับแนะนำให้เปิด Darkness Abyss เยอะๆมันจะได้ deck Mad Party มาเล่นแบบขำๆนะครับ
มันได้เด็กไอ้นั่นแมสปาร์ตี้ นั่น
ก็ดีดี
สวรรค์หน้า
เขาเรียกว่าอะไรดีกว่า ดีกว่าน้องๆเล่น theme deck ละกัน
เออ
เออ
จะสนุกไปอีกแบบนะตีตัวใหญ่ได้ปักปักปักอ่ะ
ใช่
เออสวรรค์หน้าติด
แต่มันก็จะมันก็สวรรค์หน้า
มึงมึงสวรรค์หน้ามันมันโผล่สามรอบสี่รอบแล้วนะ
แล้วแม่งโผล่ตัวสุดท้ายนะ
อีเลว
จะบอกว่ามันมันดีกว่าการที่น้องๆไปเล่น theme deck แล้วก็อ่าถึงแม้น้องๆ deck จะไม่เต็มไม่มีเดเดเนะไม่มีโคแบทไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่น้องๆเล่น Mad เป็นโครง Mad Party ไว้ก่อนเงี้ยมันก็ยังดีกว่านะครับ
เนี่ยไอ้ถ้วยน้ำชาเนี่ย
เอ่อช่วยน้ำชานะครับ
โอ้
โอ้โหสไตล์วีว่ะ
เฮ้ยฮัสซัม
ฮัสซัมเออลดขั้นมันอีก
เออมึงนี่
เฮ้ยลืมลืมไปมันใส่เกาะแล้ว
เออแม่งเรียสไตล์เรียสเหงาเลย
เออ เฮ้ยมึงเงียบมากเลย
แต่ ของกูมันเงียบกว่าของมึง
เฮ้ยวันนี้กูสองของทองแล้วกูยังไงก็ได้แล้ว
โอ้ย ฉันเป็นพูดโอ้โห
นี่ไงวิกโว
เฮ้ยตัวนี้เลย
อยากได้อยู่พอดีเลย
อยากได้นี่ไงมิกาโว
สองตัวเราต้องใช้สองตัว
อยากบอกว่าพี่เหนื่อยกับมันมากเลยอีห้าสิบแล้วไม่ให้ใช้เทรนนงเทรนเนอร์เนี่ย
ไม่ใช้ item เฉยๆไม่เหมือนดิ
เออ item ก็เหมือนกันแหละ ไม่เหมือนก็ได้
เออโอ้โห
โอ้ กะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปอัปเกรด deck Mad Party ใน deck เราดีกว่า
คือ กลัวกลัวไม่มีหนูเหรอ
คือคือเราจะได้เราจะได้ใส่ตัวลุงได้ไง
เปล่าหมายถึงว่ากูกูไม่มีหนูเหรอ
โกไม่มีหนู แบบแบบปั๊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 บบาง
ปะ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  ซาซานโดล่าตัวนี้ก็เก่ง
เก่งนะตัวนี้ติดจี้จากบนมือด้วยใช้ energy มืดจากบนมือสามารถเอามาติดบน bench ได้
ใช่อารมณ์เหมือนมอสโนนั่นแหละ
ถือว่า ใช่แต่มันดัน แต่มันดันข้อเสียของไอ้ตัวเมื่อกี้มันดันเป็นร่างสองไง
เออ ใช่
มันเลยติดโวยากกว่ามอสโน
มอสโนมันก็เลยดูง่ายดูไฮกว่า
เออเดี๋ยวรอเปิด
ทันแบร์ตัวนี้ก็โผล่มาตรงนี้
เดี๋ยวรอเปิดได้อีกรอบนึงนะไอไอซาซันโดล่าพี่ฟูไม่มั่นใจว่าซาซันโดล่านี่มันดีกว่าตรงที่มันติดได้ทุกตำแหน่งหรือเปล่านะจำไม่ได้
โอ้โห
นี่ไง เมื่อกี้ดูดิมีกี่ตัว
สองตัวสองตัวสองตัว
สองตัว สองตัว
ถามไหมว่ากูอยากได้มึงหรือเปล่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหกซอง ไม่นับซองนี้นะ จะเข้าสู่ไอ้นี่แล้วเขาเรียกอะไรนะ ดินแดนแห่งการโอ้ย
โอ้ยมูเกนมูเกน
มาแล้วเว้ยมูเกนตัวแรกกดกดนี้หน่อยกดนี้หน่อยกดมุมขวาล่างหน่อย
มูเกนตัวเล็ก ได้
ดูซิเรามี เรามีไอ้นี่เรามี วี แม็กซ์ สองตัว
สองตัว
วี แม็กซ์ ใช้สาม
เอ
แล้วก็ร่างธรรมดาเนี่ยใช้สี่
อ เออ
เอ อแต่ค้างคาวใช้สี่เหมือนกันนะเพิ่งมีตัวเดียว ถ้าอยากจะเล่นนี่คือต้องหาค้างคาวบานเลยนะ
ค้างคาวราคาสูงด้วยปะ
ใช่ตัวละสองร้อยกว่าบาท ถ้าอยากซื้อผู้เล่นกันเองนะก็สองร้อยกว่าบาทถ้าอยากเทรดก็รู้สึกจะยี่สิบกว่าซอง
โอ้ เล่นให้หลังเดาะกันไปข้างนึง
เออ Vivid Voltage นะครับ
โอ้โห
เทรดทั้งวัน
กูจีเซลกูกูก็ไม่ได้รักมึงนะแต่กูเจอมึงเอาไว้ใช้
เออ ปั๊บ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 
ทีมเด็ก
เออทำไมดูหงอย การเปิดดูหงอยเงาในมือของเขามีเมาส์คลิก เฮ้ยเนี่ยขออ่านหน่อยขออ่านหน่อย
ได้
อะไรอยู่มี attack energy อ่านี่ติดตำแหน่งไหนก็ได้มันไม่เหมือนฟอสโน
ใช่ มันไม่เหมือนฟอร์ซโนว่าตรงนี้แหละ
ใช่ฟอสโนมันติดได้แค่บน bench แต่เนี่ยมันติดตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ
จะบอกว่าเอามาเล่นกับมูเกนเมื่อกี้ดีมาก
เออหรือไม่ก็ไปเล่นกับไอ้นี่ก็
ๆไอ้นี่มันโผล่มาตรงนี้
หรือเอาไปเล่นกับไอ้นี่นะกบโซโลอาร์คสมัยก่อนก็ได้นะ
ใช่โคตรเก่ง
ติดแบบปัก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 
แต่เมื่อกี้ไม่ถูกต้อง
อึด นี่ไง
โอ้ ตะขาบ
กำลังอยากได้พอดีคือซองนี้เนี่ยนอกจากมูเกนแล้วก็ต้องมีตะขาบด้วยนะ
โอ้ตะขาบไอ้นี่ด้วยนะ
เออแต่ว่าตะขาบเนี่ยเราก็ต้องใช้ไอ้นี่เหมือนกันนะครับใช้สี่ตัว
เนี่ยเพิ่งจะมีสองตัวเอง
ตอนนี้เราก็มีสองตัวนะครับ วี แม็ก ใช้สามเหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดที่บอกเลยว่าเป็นชุดแห่งการเปิด
แลกได้ด้วยนะเมื่อกี้
เป็นการเปิดซ้ำ คือมันต้องชุดเนี้ยมันต้องการการเปิดซ้ำๆเว้ย
หลายๆที่โอ้
นี่ไง ตัวนี้
มีสองตัวแล้วเนี่ย
เออบวกเลือดยี่สิบแล้วก็ถ้า opponent ตีเราตอนไอเนี้ยถ้าสมมุติมันใช้ท่าตีไป opponent ตีมามันจะโดนอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะ
ช่างมาเถอะ
ไม่มึงช่างตัดพอรวดเร็วจัง
คือมันไม่ได้เก่ง
เฮ้ยแต่วันนี้วันนี้ rate ดีวันนี้ rate ดีมุกเกนก็ออกอะไรก็ออก
เออ
เอ อ
อย่าทักเยอะ <laughs> อย่าทักเยอะ
ไม่ทักก็ได้
โอ
มีปี้ กปีก
มีปี
มีปีกแต่ปีกใหญ่ไปนิดนึงตัวเนี้ย เป็น V เป็น
กุย
V Max ที่เหงาเหงามากเลยนะ ยังไม่เคยเห็นคนเอาไปเล่นเลย
ดูสิมี
เรามีลุงด้วยนะ
เออมีลงด้วยตัวนี้แลกได้
ตัวนี้แลกได้นะ แต่ไม่มีใครเอาหรอก
เชื่อกูเหอะไม่มีใครอยากได้หรอก
ถ้าถ้าอย่างมากก็ได้ซองหนึ่ง
โอ้โหแกมีมูลค่าแค่นี้เองเหรอบัตเตอร์ฟรี
ใช่ นี่ไง ได้ไปทั้ง V และ V Max เป็นไงวันเดียวได้สองตัว
อืม นั่นแหละ
รู้สึกดีไหม
เออก็ดี
ครบคู่ ครบคู่
ขออย่างอื่นอะ
ขออย่างอื่นอ่ะ ขอเทพเทพอ่ะ อือ นี่ไง
โอ้ ยไปแล้ว
ปีแอร์ครับ อ่า
โอ้โห
ค้นหา deck นะครับ หา Energy แล้วก็โปเกมอนมืดนะครับ แล้วก็โชว์ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอาขึ้นมือ
จริงๆอยู่ในเด็กมูเกนก็ดี
ใช่เขาก็เอามาใช้กันนะ เพราะว่ามันได้ทั้งมูเกนแล้วก็ได้ทั้งจี้มืดไง
เออ
พอได้มูเกนได้จี้มืดก็โวแปะ ลุยได้เลย
แต่แต่อยากบอกว่าโอ๊ย
เท่ว่ะ นี่เทรดได้ด้วยนะ
ดีๆก็เทรดได้ด้วยเหมือนลีออนเลย
เออ พี แอร์ พี ลีออนนะครับ ตัวหน้าป่งแล้วปกนี่ได้ครบนะครับ
เฮ้ยเอาให้ชื่นใจ
ปื๊ด เออแต่แค่นี้ก็ชื่นใจนะ
เออแต่จริงๆแค่นี้ก็ชื่นใจนะ
เออวันนี้วันนี้เปิดได้ของแรงนะนะครับ ซาเชียนทองถ้าเป็น
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์
ถ้าเป็นชีวิตจริงป่านนี้รวยไปแล้วซาเชียนทองเนี่ย เท่าไหร่แล้วสองพันห้า
เออป่านนี้นี่รูปเงินหอมแก้ม
เออ
เลียแผลบ
ลูกไข่ซาเชียนเลย
ๆโอ้ยไป
อ่า
ไปวานิลา วานิลาใบ
ตัวไม่ใช่สองสุดท้ายปั๊บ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  เออเฮือฮิปโป้ทลมัส
หมดแล ว
เก็ตมอทำไม
อยากเก็บ
ไม่ต้องเก็ตแล้วไม่มีตังค์แล้ว โอเค
<laughs>
วันนี้ถือว่าดีนะครับ มาดูสรุปกันนิดนึงแล้วกันวันนี้เรา
อ้าวันนี้แมงเป็นธรรมดา
วันนี้เรา อ่า Vivid Voltage ใช่ไหม
เออ
ซอส Darkness Abyss แล้วก็ซอสชิลเนาะ
ใช่
ที่เราได้ของดีๆนะครับ มาวันนี้เราได้อะไรไปบ้างนะครับ
อืม
วันนี้เราได้อ่าบัตเตอร์ฟรีนะครับหนึ่งใบนะครับ
ภูมิใจนำเสนอเนอะ
นี่
ตะขาบตะขาบแกเลยตะขาบฉัน
ดอนนะครับ เอ่อดอนอ่าตะขาบ เอส อาร์ นะครับแล้ว
เอส อาร์ เลยนะ
แล้วก็อ่าดอนใหญ่นะสี่สี่ใบนะสี่ใบ
ใช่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 
สี่ใบสี่ใบแล้วก็ สี่ใบแล้วก็แล้วก็เงียบ
แล้วก็เงียบ
สี่ใบ
ไหนวะ
นี่นี่ไงห้าใบ
โอ้ ยมูเกนห้าแล้ว
นี่ดาไอ้ดามาเทียนนะครับหก
อาดามาเทียนหก
หกใบนี่ เจ็ดใบนะฮะ
เจ็ดใบ
เจ็ดใบแล้วนี่แปดใบนะครับ
แปดใบ
เก้าใบนะครับ
สุดยอด
เก้าใบแล้วมีอะไรอีก
ไอ้นั่นไปไหนอะโทเกคิดอะ สิบใบ
ไม่ไหนโทคิดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อยู่ไหนของมันอะ
เดี๋ยวดิเจอก่อนดิเจอแล้วค่อยนับดิ
เออ
เก้าใบ
อืม
เก้าใบ
ใช่
โทเกคิดกูไปไหนเก้าใบ
โดนยิงที เก้า
นี่นี่นี่สิบใบ
เอ้ย นี่โทกิคิเจอแล้วสิบเอ็ด
สิบเอ็ดใบในที่สุดเราก็มีครบสี่ตัวจนได้นะครับ ไม่ใช่สี่ตัวสี่ห้าตัวแล้ว
<laughs> ไอ้นกน้อย
เมื่อกี้เท่าไหร่สิบเอ็ดใบ
ใช่
สิบเอ็ดนะครับนี่สิบสอง
สุดยอด
สิบสามอุ้ยเทรดไดู้ตัวหนึ่ง
สามห เอาตัวนี้ไปเทรดเลยนะ
สิบสามนะครับสิบสามใบแล้วก็เทนเนอร์ เฮ้ยเทรนเนอร์เราก็มีวันนี้
นั่นนะชีให้ชื่นใจ
นี่เทรนเนอร์เรามีใบเดียวใช่ไหม
มีใบเดียวเลย
เออก็อยู่เอาไม่ใช่ Vivid Voltage
โยอะไร
Darkness Abyss
เออ นั่นแหละ
นี่
นี
สิบส่องนะครับ
สุดยอด
นี่ท่านประธานโล
<laughs> สัปดาห์รั้วของเรา
เอาล่ะก็ได้มาทั้งหมดสิบสองใบนะ
ใช่
จากหกสิบสามซอง
โอ้
อัตราเฉลี่ยที่เราเปิดได้ก็ประมาณหนึ่งต่อห้า
อืม
ถือว่าเป็นอัตราเฉลี่ยปกตินะครับหนึ่งต่อห้านี่คือปกตินะครับน้อยกว่าหนึ่งต่อห้าก็คือกำไรนะครับ
เออ ในที่สุดเราก็กลับมาที่เดิมของเราสักที
ใช่ในที่สุดเราก็พ
หลัง้จากที่
นทุกข์พ้นโศกเฮ้ยครั้งที่แล้วเราก็เปิดได้ดีนะเพียงแต่ว่ามันออกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อืม ถ้าออกแต่โทเกคิดให้ฉันไง
เออ rate ดี rate ดีจัดนะครับครั้งที่แล้ว rate ดีๆเลยนะครับ
มันเหมือนกับบอกว่า มึงทำปกคลิปให้กูสักทีสิ
เออไม่ทำให้มันหรอกลองเนี่ยได้อย่างอื่นแล้วทำอย่างอื่นดีกว่านะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเก็บมาเปิดให้ดูอีกรอบเดี๋ยวจะมีอ่าตอนนี้เราไปลอง
เออ นั่นน่ะสิ
deck มาพอสมควรแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็น deck อ่า Mad Party นะครับนี่ทำเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมา
ใช่
ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปในวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณคร
ผมครัับ
บโอ้ลืมอีกเรื่องอย่าลืมนะครับตอนนี้ยังพอจะสั่ง ชุดใหม่กับเราได้นะ
ใช่
ก็มาพรีออเดอร์กับปู่ได้นะครับของแถมเนี่ยยังเลือกได้อยู่นะครับวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันสุดท้ายนะครับก็ยังไงก็ สั่งจองเข้ามาได้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลากันจริงๆแล้วบ๊ายบายนะครับทุกคน
ค่ะ บ๊ายบา ย